นี่หนูยืนอยู่สี่แยกกลางนานะ นี่ความกว้างของคันนานี่หนูให้เขาทำ4 เมตรค่ะ แล้วก็ บ่ามันให้ slope เยอะๆค่ะ slope ลงมาเยอะๆ แล้วมันก็จะไม่มีตะพักมัน แล้วก็จะเป็นคลองค่ะคลองแล้วก็จะเป็นตะพัก50 เซนค่ะแต่ตรงตะพักฝั่งเนี้ย1 เมตรตะพักตรงนี้50 เซนแล้วก็สูง50 เซนแล้วก็เป็นนาค่ะ มันก็จะเป็นคันนาน้อยล้อมรอบค่ะ จุดประสงค์เหรอเดี๋ยวกันนะให้ดูอีกที ตรงคลองเนี่ยค่ะ ใช้มือแมคโครมือเดียวค่ะขุดให้มันเป็นคลื่นแบบนี้ค่ะเป็นคลื่น ความลึกอยู่ที่สุดตรงนี้เรียกหลุมขนมครก แต่ว่าความลึกอยู่ประมาณ3 เมตรตอนขุดนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นร่องๆไปค่ะเป็นคลื่นๆนะคะ แล้วก็ จุดประสงค์คือนามันอยู่ที่โนนมาก ทีนี้เราอยากให้ฝนเนี่ยเทลงมาแล้วซับน้ำลงไปให้เยอะที่สุดลงใต้ดินมากที่สุดค่ะ ปีนี้ไม่มีน้ำแต่ว่า ดูจากความลึกของมันยังเห็นความชื้นอยู่ค่ะยังมีความชื้นอยู่ แต่เราไม่มีน้ำแต่ตอนโพดูนมาน้ำเต็มค่ะ น้ำเต็มถึงตะพักนี่เลยค่ะ น้ำงามมากน้ำสวยค่ะ แล้วก็ตอข้าวซังข้าวนู่น ปีนี้ทำอินทรีย์ปีแรกค่ะหักดิบสารเคมีทุกชนิดค่ะ นาก็มีเท่ากันเนี่ย1แล้วก็2ตรงนู้นค่ะ แล้วก็3ตรงนี้ค่ะ มันก็จะกินที่นาไปมันก็เหลือเป็นแอ่งๆนี่แหละค่ะ แต่ตรงนี้ เราไม่มีที่เก็บน้ำบาดาลค่ะ ทีนี้เราก็เลยปล่อยลงนาแล้วก็ในนั้นก็จะมีปลา มีกบ ก็ใส่ลงไปปลาธรรมชาติอะไร ได้มาจากไหนกุ้งหอยปูปลาโยนลงไปในนั้นมันก็เลยดูยังเขียวอยู่แต่น้ำมันก็ไม่ได้เยอะ เพราะ มันก็ซึมลงข้างล่างเหมือนกันนี่ค่ะมันซึมลงมันจะแฉะๆถ้าเราลงไปเหยียบเราจะเห็นน้ำ ทีนี้ ตะพักนะคะนี่เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทางออกที่2เนาะแล้วก็มาตรงนี้ นี่ทางนี้ ทางแยกที่3หนูทำสี่แยกกลางนา ทีนี้พอ slope ปุ๊บ slope ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บหนูปลูกต้นไม้3ชั้น1 สองตรงเขียวๆเนี่ยนะคะสามตรงต้นแคเนี่ยค่ะ ตรงสลับต้นแคมันจะมีไม้ใหญ่ค่ะมันจะมีไม้ใหญ่แซมอยู่แล้วก็มาต้นกล้วยค่ะ ทีนี้ ตรงนี้ มาตรงนี้นะ หนูก็นี่จะเป็นต้นแดงค่ะ ต้นแดงแล้วก็หนูก็จะปลูกต้นผักหวานใส่ด้วยเนี่ยค่ะ นี่ไม้แดงค่ะนี่ผักหวานค่ะ ยังไม่ถึงปีค่ะเริ่มเมษา ไอ้ส่วนทางนี้เราก็ หัดปลูกผักหวานมือหัดปลูกก็จะมีผักหวานอยู่ใต้ต้นตะขบเนี่ยค่ะ จ้ะ และทุกคะนาหนูจะปลูกประมาณนี้ แล้วก็ เนี่ยมันก็จะเป็นร่องเดินแบบนี้ค่ะมันก็กว้างอยู่ค่ะแต่ว่า เข้าใจว่าถ้าต้นไม้ข้างๆน่ะ มันโตขึ้นมานิดหน่อยหรือว่าอะไรให้หน้าฝนมาเราก็จะปลูกผักสวนครัวตามร่องได้ค่ะ ทีนี้ มันก็จะเป็นเหมือนกันหมดทุกคันนาค่ะ ทุกคันนาค่ะ แล้วก็เนี่ย ยังเห็นความชื้นอยู่เลยค่ะยังมีความชื้น เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีต้นแดงต้นอะไรมันมาเวลาปลูกต้นไม้นะคะ หนูใช้วิธีปลูกสลับ หนูสั่งต้นไม้สัก10 พันพันละ10ต้นอะไรเงี้ยหนูก็สลับมันไปค่ะ แล้วก็ ห่างประมาณ1 วา3ต้น แล้วก็สลับเป็นฟันปลาลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้แต่ชั้นล่างน่ะจะเป็นยางนากับตะเคียนที่เขาว่ามันชอบน้ำ ทีนี้ มันยังไม่ขึ้นมาหรอกค่ะมันยังไม่ขึ้นมาก็เห็นต้นนี้คือต้นตะเคียนค่ะแล้วถัดไปใบโน้นคือต้นยางนาค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าหากว่าเรามีน้ำอุดมสมบูรณ์ในถ้าเราเก็บกักน้ำได้นะ ความคิดหนูว่าตามร่องน้ำเนี่ยบางถ้ามันมีน้ำจริงเราก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงได้ในคลอง แต่หากว่าต้นไม้มันใหญ่คิดว่าที่นาเรามันน้อย เราก็สามารถกลบกลับมาได้ เพราะว่าน้ำมันยันกันหมดแล้วต้นไม้มันขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่ากลบให้มันเหลือนิดนึงคือไม่เกี่ยงตอนขุดนะไม่เกี่ยงตอนขุดคือเนี่ยมันหนึ่งมือแมคโครแต่ตอนนี้มันก็พังลงไปบ้างเพราะเราไม่ได้ปลูกหญ้าแฝก ค่ะหญ้าแฝกก็จะปลูกตาม บ่อใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็หญ้าแฝกก็จะอยู่ตามแนวเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อไม่ให้ดินสไลด์ไปหาเขาแล้วก็ตรงนั้นตามขอบเพื่อนบ้านเขาว่ามันจะหงำนาเขาเราก็ใส่มะเขือพ่วงใส่พืชผักกินได้ค่ะไม่ต้องไปยุ่งกับเขามันก็จะเป็นร่มเงานิดหน่อยค่ะ ทางเข้าก็จะประมาณว่า มันก็จะเข้ามาจากทางโน้นค่ะมันก็จะเข้ามาทางนี้แล้วมันก็จะมาอ้อมมาอย่างนี้ค่ะมันยูเทิร์นได้ค่ะไปเลยค่ะโน้นห้องน้ำมันก็จะยูเทิร์นมาแบบนี้ค่ะ มันก็จะออกไปทางโน้นแผงโซลาร์เซลล์มีอยู่ตรงนี้บ่อบาดาลอยู่บ่อนึง แล้วก็อยู่ตรงนั้นบ่อหนึ่งค่ะ ค่ะบ่อนั้นก็สูบลงสระนั้นแต่บ่อนี้ยังไม่มีที่เก็บเรายังไม่มีงบแต่ว่าเราใช้วิธีปล่อยลงทุ่งไปก่อน แล้วก็อนาคตเลยต้นไม้ต้นนั้นไปนั่นน่ะคือสระอีกลูกหนึ่งค่ะที่ว่าลึก12 เมตรนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ นู่น กองฟางยังย้ายลงไม่หมดค่ะตอนนี้ก็คลุมฟางได้ประมาณนึงคือคลุมได้ทั่วแล้วแหละแต่ว่าหนูอยากได้ให้คลุมตรงร่องเดินค่ะ คลุมตรงร่องเดินไปด้วย แต่ปัญหาคือ เราก็จะมองเพื่อนบ้านด้วยว่าเขามีไฟไหมแต่ก็คาดว่าคงไม่มีไฟเพราะแต่ตรงนี้มันเป็นป่า อ้อย แต่ป่าอ้อยไม่รู้เขาจะตัดหรือเปล่ายูคาก็เป็นของเขาพอยูคาเป็นของเขาเราก็เลยใส่กฐินเทพาลงไปค่ะใส่กฐินเทพาลงไป เพราะว่าเผื่อว่ามันจะดันกันช่วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดไปคิดเอาค่ะ ก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆค่ะ ก็ถ้าเรามองไปนู่นแหละเถียงนาอันนี้เล้าไก่ที่อยู่ข้างกองฟางนี่อันนู้นถัดขึ้นไปนั่นหมูค่ะ แล้วก็มาตรงนี้หน่อยกบค่ะกบ แล้วก็ นู่นแหละเถียงนาน้อยแผงโซลาร์เซลล์ใช้3แผงตรงนั้นใช้3แผงคือระบบน้ำก็คือไฟบ้าน เขาเรียกชุดนอนนาเนาะแล้วก็มันจะมีปั๊มหอยโข่งอยู่ตรงนั้นก็ใช้สลับขั้วเอาค่ะประมาณนี้ค่ะ